สวัสดีค่ะเฟิร์นจะพามาทำความรู้จักกับหลักสูตรภาษาจีนสำหรับบุคคลทั่วไปนะคะ หลักสูตรนี้นะจุดเด่นอยู่ตรงที่ว่าใครที่ทำงานแล้วหรือว่าเรียนอยู่นะคะว่างแค่วันอาทิตย์วันเดียวเรียนได้ค่ะเพราะหลักสูตรนี้นะคะ จะเรียนแค่วันอาทิตย์วันเดียวเท่านั้นนะ ใครที่สนใจหลักสูตรนี้นะคะ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ blcubangkok.com ค่ะ เดี๋ยวเฟิร์นจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้นะ หลักสูตรนี้นะคะ มีโปรโมชั่นด้วยนะลดค่าแรกเข้า 50%ค่ะ ใครที่สนใจหลักสูตรนี้ห้ามพลาดนะคะ รีบสมัครได้เลยนะ เปิดเทอมวันที่ 7 มีนาคมนี้นะคะ และเร็วๆนี้นะคะ BLCU Bangkok ของเราค่ะจะจัดกิจกรรม Open House รอบ 2 นะคะ ใครที่พลาดกิจกรรม Open House รอบแรกไปไม่ต้องเสียใจเลยนะคะ สามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้นะคะ ในวันอาทิตย์ที่ 21 กุมภาพันธ์นี้ค่ะจัดด้วยกันถึง 2 รอบเลยนะ รอบแรกนะคะ เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 12 นาฬิกานะคะ ทางออนไลน์ค่ะ และรอบบ่ายนะคะ เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะคะ ที่สถาบันค่ะ ใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกิจกรรม Open House นะคะ ลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ blcubangkok.com ค่ะ เดี๋ยวเฟิร์นจะทิ้งรายละเอียดการติดต่อไว้ให้นะ